สวัสดีครับนี่คือรู้ทันคดีโกง วันนี้รู้ทันคดีโกงพาท่านผู้ชมท่องไปในแดนสนธยา ไปตรวจสอบธรรมาภิบาลการจัดซื้อจัดจ้าง ในสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งถือได้ว่าเป็นตำนานอยู่แล้วนะครับสำหรับสนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ว่าด้วยเรื่อง ระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระ นะการบริหาร และก็การซ่อมบำรุงนะที่จ้างเอกชนเข้ามาดำเนินการ ผ่านไปในแดนสนธยา เพราะว่าระบบนี้ทำงานเนี่ยอยู่ใต้ดินนะฮะ อาคารผู้โดยสารหลัก แล้วก็อาคารเปลี่ยนกระเป๋านะมันจะทำงานอยู่ข้างล่าง การจัดซื้อจัดจ้างที่เกิดขึ้นช่วงปีหกสาม แล้วปัจจุบันสัญญายังอยู่ แล้วมีเรื่องร้องเรียนไปอยู่ที่ปปช.ยังไปไม่ถึงไหน แล้วรัฐบาลใหม่เข้ามาคิดจะทำอะไรบ้างหรือไม่ มาดูรายละเอียดครับ ประเด็นที่เรากำลังพูดถึงคือสนามบินซึ่งเป็นสนามบินหลักของประเทศไทย นักท่องเที่ยวเดินทางมา คนไทยเดินทางออกไป เป็นสนามบินที่คับคั่งที่สุด มีคนก็มีกระเป๋า คนไปกับกระเป๋า ถ้าคนไปทางกระเป๋าไปทางชิบหายเกิดแน่นอน แต่ประเด็นเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องการจ้างเอกชนเข้ามาดูแลระบบนี้แหละครับ ระบบที่จะจัดส่งกระเป๋าให้ตรงกับการเดินทางของคน เราเข้าไปเช็คอินส่งกระเป๋าไปกระเป๋ามันจะไหลเลยฮะ นะแล้วก็จะรู้เลยว่า กระเป๋านี้ไปกับเที่ยวบินนี้ ชื่อของคนคนนี้ นะระบบมันเป็นระบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นการจัดซื้อจัดจ้าง เรื่องของคนที่มาทำงานเนี่ยจึงสำคัญ ต้องรันเทคโนโลยีได้ ต้องเข้าใจต้องรู้จักต้องมีประสบการณ์ แต่ปัจจุบันนี้เกิดเรื่องร้องเรียนขึ้นนะแล้วสนามบินสุวรรณภูมิคือข้างล่างนี้ โครงสร้างการกำกับดูแลนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีคลังด้วย นายกเศรษฐาทวีสินนะ รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีคมนาคม นะคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คือรัฐมนตรีกำกับดูแล เอ โอ ที โดยตรงทอท ท่าอากาศยาน นะคมนาคมกำกับดูแล แต่ เอ โอ ที เนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่คือกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นนายกเศรษฐาในฐานะรัฐมนตรีคลัง ดูแลในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะ ผลประโยชน์ส่วนได้เสีย ทั้งหลายทั้งปวงในสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินที่ทอทดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พันกับการตัดสินใจของผู้กำกับดูแลเป็นลำดับชั้นขึ้นไป แต่ย้ำนะเรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงปีหกสาม ก่อนจะมีรัฐบาลชุดนี้ แล้วก็ก่อนผู้บริหารคนปัจจุบัน ของสนามบินสุวรรณภูมิแต่ถ้าท่านละเลยท่านละเว้น ท่านก็อยู่ในข่ายต้องถูกตรวจสอบ แล้วเรื่องมันเป็นยังไงทีนี้ไอ้เรื่องกระเป๋าที่ว่าเนี่ยนี่ครับ นี่คือระบบที่ท่านผู้ชมนี่จะไม่ได้เห็นหรอกถ้าไปสนามบินเพราะมันอยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามอยู่ข้างล่าง ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยกระเป๋าวิ่งนะฮะ นี่คือระบบที่เซตเอาไว้มูลค่า เทคโนโลยีเนี้ยประมาณ สี่พัน ล้าน ทีนี้ต้องจ้างเอกชนมาดูแล มีคนมาทำงาน หลายร้อยคนต้องประจำตามจุดต่างๆในการให้บริการ มูลค่าการจ้าง หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน โครงการจ้างเอกชนปฏิบัติการและซ่อมบำรุงไอ้ระบบกระเป๋าสัมภาระที่ว่าเนี่ยครับ แบ่งเป็นสองอาคารอาคารผู้โดยสารหลักและอาคารปฏิบัติการสัมภาระเปลี่ยนเที่ยวบิน นี่คือโครงการนี้ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน อยู่ใต้ดินสุวรรณภูมิเป็นแดนสนธยา พาเข้าไปดูที่นี้ครับ การจัดซื้อจัดจ้างเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เกิดปัญหาถูกตรวจสอบแล้วถูกร้องเรียนไม่ตรงปก การพิจารณา การประกวดราคา ทำขัดระเบียบเพราะว่าอนุเนี่ยพิจารณาแล้วว่าขัดระเบียบ แต่ถูกปล่อยผ่านเลยไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาได้ยังไง การจัดซื้อจัดจ้างโครงการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมีการใช้วิธีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน พอไม่อยากจะได้รายเก่าไม่เจรจาเจาะจงกับรายเก่า แล้วใช้วิธีอ้างว่าจะเปิดประมูลใหม่จะได้มีการแข่งขันเยอะๆแต่ทำไปทำมา มีการแข่งขันอยู่แค่สองราย แล้วแถมสุดท้ายราคาที่ได้ เป็นราคาที่แพงกว่า รายเก่าด้วยซ้ำ มันเกิดขึ้นได้ยังไงสามเปลี่ยนคืออะไร นะประกาศประกวดราคาออกมาแล้วก็เลิก แล้วจากนั้นประกาศใหม่ แล้วมีการแก้ไข ที โอ อาร์ ให้หย่อนลงครับ อันนี้เปลี่ยนแรก เปลี่ยน ที โอ อาร์ ให้หย่อนลง เปลี่ยนที่สอง มีการประกาศตั้งคณะกรรมการพิจารณาผลประกวดราคา จากนั้นก็เปลี่ยนตัวคณะกรรมการ เนี่ย แล้วเปลี่ยนที่สาม วิธีการให้คะแนน เป็นวิธีที่ไม่มีการกำหนดรายละเอียด นะซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ ไม่ได้ประกาศบอกคนที่เสนอให้ก่อน เสนอราคาไม่ได้ประกาศเขาว่าจะทำแบบนี้ นะรายละเอียดเรื่องบุคลากรมีคะแนนเท่านี้มีคะแนนพิเศษยังไงไม่มีการประกาศบอก มันจึงเป็นการใช้วิธีการให้คะแนนตามดุลพินิจ ไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ ที โอ อาร์ ไม่ตรงตามระเบียบ จึงเป็นสามเปลี่ยนฮะ เปลี่ยนทั้ง ที โอ อาร์ ให้หย่อนลงเพื่อเปิดช่องอ้างว่าต่างชาติจะได้เข้ามาได้แต่สุดท้ายก็มีอยู่แข่งกันอยู่หนึ่งรายใหม่กับรายเก่า แล้วคณะกรรมการมีการเปลี่ยนตัว แล้วก็วิธีการให้คะแนน สามเปลี่ยน ทีนี้มาดูรายละเอียดเพิ่ม นะ การประมูลปีหกสามนะฮะ ก่อนประมูล ตัดจบรายเดิม นะ โดยที่ไม่เจรจาตกลง กับรายเดิมที่ทำงานมา โดยที่รายเดิมไม่ได้มีประเด็น ความมัวหมองอะไรเลย ไม่รู้ไปทะเลาะอะไรกัน แล้วหลังจากนั้นประกวดราคาประกาศประกวดราคาแล้วก็ยกเลิก แก้ข้อกำหนดคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอเปิดช่องให้กว้างขึ้น หย่อนหย่อนเกณฑ์ลงไปยกตัวอย่างเกณฑ์ที่หย่อนเช่นตัดทิ้ง เกณฑ์เดิมที่บอกว่าผู้เสนอราคาต้องเป็นนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมคือตัวนิติบุคคลเลยนะ ไม่ใช่ตัวบุคคลที่มาทำงาน เป็นตัวนิติบุคคลที่มาเสนอเนี่ยต้องได้รับอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนี่คือระบบเครื่องจักรเครื่องกลอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มันระบบใหญ่มาก นะฮะ แต่ ตัดออกให้มันหย่อนลง อันนี้เป็นพิรุธนะ นี่อันแรกถัดไปอีกนะฮะ การเปลี่ยนตัวคณะกรรมการที่ว่า ทำยังไง ห้าคน นะฮะ มีการเปลี่ยนตัวสามคน เปลี่ยนตัวสามคนเอาสามคนใหม่เข้ามา นอนหนูทอทงทอทหาร เอาสามคนนี้เข้ามาเพื่อให้การเดินหน้าทำต่อไปได้ แล้วสามคนที่มาแทนบางคนไม่ได้ทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วย แต่ให้เข้ามาได้ นะฮะนี่ พิคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา มีการเปลี่ยนแปลง เวลาดูกีฬาอย่างเอเชียนเกมที่ผ่านมา ดูใช่ไหมเทควันโด กรรมการพิจารณานี่สำคัญขนาดไหน ดีๆแต้มไหลได้ด้วย <laughs> อย่างฟุตบอลกรรมการสำคัญขนาดไหน ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้ามีผลได้ประตูไม่ได้ประตู นี่แต่เปลี่ยนตัวกรรมการด้วย ดูถัดไปอีกทีนี้ นะ ไอ้กติกาการให้คะแนนที่ว่า เป็นยังไงทีนี้ที่มันเป็นปัญหาแล้วมัน Amazing มาก ไอ้ตรงเนี้ยปมสำคัญครับ การแข่งขันการเสนอราคานี้เขาใช้วิธี ไม่ใช่เกณฑ์ราคาแข่งกันเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ต้องเป็นเกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่นเพราะอะไร ถ้าเกิดใช้เกณฑ์ราคา ใครก็ได้เข้ามาขอให้เสนอราคาถูกสุดคนนั้นชนะ มันจะเกิดกรณีที่คนที่เสนอราคาต่ำสุดแต่ไม่มีความสามารถ ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานไม่มีความเชี่ยวชาญพอทำงานจริงหลอยถ้วยหลอยถ้วยแล้วชิบหายไหมครับ กระเป๋าไปทางคนไปทาง ปัญหาใหญ่เลย นะ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เกณฑ์ราคาบวกเทคนิค ถูกต้อง ต้องมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญบุคคลที่มาทำงาน กำหนดเลยว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างวิศวกรด้านโน้นด้านนี้ประสบการณ์เป็นยังไงคุณวุฒิเป็นยังไงต้องเสนอเข้ามาแข่งกัน นี่อย่างนี้ แต่ ที โอ อาร์ ที่กำหนดเกณฑ์การให้คะแนนแล้วเวลาไปให้คะแนนจริงตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นปัญหาทีนี้โครงการนี้ ที โอ อาร์ การให้คะแนนเขาแบ่งเป็น เทคนิคเจ็ดร้อยคะแนน ราคาสามร้อยคะแนน เต็มพันพูดง่ายๆภาษาชาวบ้าน นะ เรื่องราคาก็คือใครเสนอถูกที่สุด นะก็จะมีเรื่องให้คะแนนเต็มสามร้อยได้เท่าไหร่เห็นไหม ส่วนเรื่องเทคนิคเยอะกว่าเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คะแนนเทคนิคเจ็ดร้อยแบ่งเป็นอะไรบ้างนะ แบ่งเป็น คะแนนสำหรับบุคลากร คือชื่อตัวคนเลยคุณสมบัติคนที่เสนอเข้ามาว่าจะทำตำแหน่งวิศวกรรมด้านโน้นด้านนี้ ในการดูแลระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าเนี่ย สามร้อยคะแนน สำคัญที่สุดเลยฮะ ถัดมาแผนและการฝึกอบรม สองร้อยคะแนน เนี่ย ถัดมาอีกประสบการณ์ ดูว่าบริษัทนี้มีประสบการณ์การทำงานด้านนี้แค่ไหนอย่างไร สองร้อยคะแนน นี่คือหลักเกณฑ์ใน ที โอ อาร์ ที่กำหนดเอาไว้ นะ ไม่มีการกำหนดเกณฑ์ย่อย ให้ผู้เสนอราคาทราบ เช่นว่าเกณฑ์ย่อยเรื่องบุคลากร นะจะให้คะแนน เท่าไหร่สำหรับสมมุติว่ามีวุฒิเท่านั้นวุฒิเท่านี้รายละเอียดตำแหน่งนี้ได้เท่านั้นตำแหน่งนั้นได้เท่านี้ไม่มีเกณฑ์ย่อย นี่เกณฑ์หลักเท่านี้ นะซึ่งเพียงพอแล้วปกติตามระเบียบ นะแต่ เกิดปัญหาขึ้นได้ยังไง เพราะคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาใช้ดุลพินิจ ให้คะแนนแบบ ส่วนแถมพิเศษ มีคะแนนแบบส่วนแถมพิเศษให้ โดยไม่เปิดเผยมาก่อนว่าจะใช้ระบบแบบนี้นะ นะ มันผิดระเบียบและมันไม่เป็นธรรมอย่างไร อันนี้ไม่ได้พูดเองคณะกรรมการที่มีการพิจารณาเรื่องนี้คณะอนุเขาบอกเลยว่ามันผิดระเบียบ แล้วไอ้คะแนนส่วนแถมพิเศษมันเป็นยังไงท่านผู้ชมสงสัยทีนี้ บริษัท หนึ่งบริษัทสองเสนอมาเฮ้ยแล้วมันมีแถมพิเศษได้ยังไงเนี่ย คะแนนแถมพิเศษเนี่ยเป็นอย่างนี้ ถ้าข้อเสนอตามข้อกำหนด นะ สมมุติว่ากำหนด ไว้ว่า ต้องมีวิศวกรจบปริญญาตรีสมมุติอ้าวถ้ามีตรงตามข้อกำหนด ปกติมันต้องได้เกรด A แต่นี่เขาให้เกรด B ได้คะแนน ศูนย์จุดเก้า คะแนน นี่ขนาดตามข้อกำหนดเลยนะ แต่ถ้าข้อเสนอไม่ตรง คือไม่ถึงกับเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ ก็จะได้เกรด C ลดลงมาอีกได้แค่ ศูนย์จุดสี่ คะแนน อ้าวแล้วเกรด A ล่ะนะเกรด A คือถ้าข้อเสนอดีกว่าข้อกำหนดถึงจะได้เกรด A ได้หนึ่งเต็ม ในแต่ละด้านไงด้านย่อยๆคุณสมบัติแต่ละตำแหน่งอย่างเงี้ยนะ มหัศจรรย์ไหมฮะทีนี้อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าไม่มีการบอกก่อน ว่าต้องเสนอดีกว่าข้อกำหนดนะถึงจะได้ A แต่ถ้าเกิดมันมีบริษัทไหนรู้ ว่ารู้ใจกรรมการว่าจะมีดุลพินิจแบบนี้มันได้เปรียบเสียเปรียบใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นบริษัทที่ทำตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดก็คุณประกาศไว้ว่าอย่างนี้ ต้องเป็นวิศวกรกี่คน ประสบการณ์แต่ละคนเป็นยังไงเอามาตามนี้ก็นึกว่าได้ A แต่ไม่ใช่ เขาก็เลยมีการระดมเสนอชื่อ บุคลากรจากต่างประเทศโปรไฟล์อย่างนั้นโปรไฟล์อย่างนี้บางบริษัทเสนอมา ก็เลยได้คะแนนได้คะแนน ดีกว่าที่อีกบริษัทหนึ่งมันมีส่วนได้ส่วนเสียได้ ไอ้แบบนี้แหละครับเป็นการใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการ คือถ้าใช้วิธีแบบนี้แล้วประกาศก่อน ก็ยังพอทำเนานึกออกไหม เหมือนมวยเหมือนกีฬาสมมุติถ้าเราบอกก่อนว่า ใช้หมัดได้คะแนนเท่านี้ ใช้เตะได้คะแนนเท่านี้ใช้เข่าได้คะแนนเท่านี้หรือเอาหัวโขกได้คะแนนเท่านี้ ถ้าบอกก่อนเนี่ย อ้าวอันไหนได้คะแนนเยอะก็จะทำอันนั้นแฟร์ทั้งสองฝ่ายถูกไหม แต่นี่ไม่ได้บอกก่อนว่ามันมีแบบนี้คะแนนแถมพิเศษ เพราะฉะนั้นมันจึงมีส่วนได้ส่วนเสียเสียเปรียบได้เปรียบ แล้วมันไม่เป็นไปตามระเบียบยังไงทีนี้ เพราะมันมี แนวทางปฏิบัติชัดเจนนะปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมบัญชีกลางเคยมีหนังสือบอกแนวทางปฏิบัติเอาไว้ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ช่วงปีหกสอง ถอดออกมาได้อย่างนี้จากหนังสือนั้น การจะกำหนดเงื่อนไขส่วนแถมพิเศษส่วนชดเชยส่วนสนับสนุน หรือส่วนอื่นใดเพิ่มเติมจากที่หน่วยงานของรัฐกำหนดไว้ในขอบเขตของงานเพื่อเป็นเงื่อนไขหรือเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอไม่ได้ แล้วไอ้เมื่อสักครู่นี้เข้าข่ายไหม คือถ้ากำหนดว่า นะ ต้องมีคนห้าคนสมมุตินะ ต้องมีคนห้าคนถ้าเขามีคนมาให้ห้าคนก็ต้องได้คะแนนเต็มตามนั้น จะมามีกำหนดของแถมพิเศษเฮ้ยอีกบริษัทหนึ่งมันเสนอมาสิบคนเว้ย เฮ้ยต้องให้มันมากกว่าเว้ยมันก็ไม่แฟร์กับบริษัทที่คิดว่าเอาโจทย์ให้แค่นี้ก็เอามาแค่นี้ เขาจึงมีแนวทางอยู่แล้ว เห็นไหมฮะ เป็นเงื่อนไขหรือเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอไม่ได้ จะเอามาเพิ่มไม่ได้แล้วยิ่งจะเอามาเพิ่มเองในใจ ไม่ประกาศบอกคู่แข่ง อย่างเป็นทางการยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ นะอันนี้คือแนวทางที่กรมบัญชีกลางเคยวางเอาไว้ก่อนแล้วขัดไหมแบบนี้ นะดูถัดไปทีนี้ครับ นะ สิ่งที่ตามมาคืออะไร การแข่งขันเรียนท่านผู้ชมแล้วว่าเป็นการแข่งขันเกณฑ์ราคาบวกหลักเกณฑ์อื่นก็คือประสบการณ์บุคลากรนะสิ่งที่คู่แข่งต้องเสนอโครงการนี้คืออะไร เพื่อที่จะไปบริหารระบบสายพานกระเป๋า และซ่อมบำรุงมันเกี่ยวงานวิศวกรรมอยู่แล้ว ตำแหน่งหลายร้อยคนมีวิศวกรเพียบ ต้องเสนอรายชื่อเลยนะ การเวลาแข่งกันจริงอ่ะ ต้องเสนอชื่อเลยนายกอไก่เรียนจบนี่ประสบการณ์การทำงานกี่ปีตำแหน่งอะไรตำแหน่งหัวหน้าวิศวกรตำแหน่งวิศวกรเครื่องกลอย่างเงี้ยคุณวุฒิประสบการณ์หลักฐานและหนังสือยินยอมด้วย ว่านายคนนั้นยินยอมให้เสนอชื่อแล้วก็จะมาร่วมงานถ้าเกิดได้งาน นี่ฮะ เพราะมันเป็นงานปฏิบัติและซ่อมบำรุงรักษาระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าที่สุวรรณภูมิ ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเสนอเหล่านี้ด้วยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ นะ ปรากฏว่าบริษัทคู่แข่ง นะบริษัทนามสมมุติบริษัท ซี ซึ่งเป็นบริษัทชนะตอนท้ายนะ จากกระบวนการทั้งหมดที่บอกว่ามีสามเปลี่ยนนะจนได้เข้ามาแข่งแล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะแบบใช้ดุลพินิจอย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า บุคลากรหลักที่เขาเสนอชื่อเข้ามาเนี่ยแล้วทำให้ได้คะแนนเนี่ยนะ มีอยู่คนหนึ่งชื่อนายสามารถเป็นหัวหน้าวิศวกร เสนอเข้ามา โดยที่เจ้าตัวเนี่ยมีหนังสือปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ยินยอมให้ซีใส่ชื่อมานะ มีอย่างนี้ด้วยแล้วยังมีการเสนอชื่อบุคลากรต่างประเทศเข้ามาในตำแหน่งต่างๆเพื่อหวังได้คะแนนเทคนิค นะเพราะว่าพูดภาษาฝรั่งได้อย่างนี้มันมีเกณฑ์ย่อยอยู่ เห็นไหมฮะ ปรากฏว่านายสามารถเนี่ยปฏิเสธ นะสิบสี่พฤษภาคมหกสามวันสุดท้ายที่คณะกรรมการพิจารณารับข้อมูลมายังปฏิเสธอยู่แต่พอมาถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคณะกรรมการพิจารณาให้บริษัท ซี ชนะ ให้คะแนน ซี ชนะ โดยดูเรื่องคุณสมบัติดูเรื่องอะไรราคาดูเรื่องอะไรหมดนะ แต่ พอไปดูว่าเอ๊ะแล้วทำไม คุณสามารถเนี่ยปฏิเสธไม่ใช่เหรอสุดท้ายเขาบอกว่าเฮ้ยเขา ยืนยันแล้วว่าเขายอมให้บริษัท ซี เสนอชื่อเขา ปรากฏว่าไปดูหนังสือหนังสือลงวันที่สิบห้าพฤษภา ในกระดาษลงวันที่สิบห้าพฤษภาแต่ หนังสือยืนยันฉบับนั้นทอทลงรับหนังสือวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาหลังการพิจารณา ส่งไปที่ไหนท่านั้น หนังสือเนี่ยทอทได้รับยี่สิบห้าพฤษภาหลังคณะกรรมการพิจารณาประกวดราคาชี้แล้วว่าให้ ซี ชนะ อ้าวแล้วก่อนหน้านั้น ซี ยัง คุณสามารถเนี่ยยังปฏิเสธอยู่เลย ว่าไม่ยินยอมให้เสนอชื่อ นะแต่มีการอ้างว่าเขามีหนังสือยืนยันมาวันที่สิบห้าพฤษภาว่าอนุญาตให้เสนอชื่อแล้ว เฮ้ยแล้วมันทำไมย้อนหลังได้อะใครย้อนหลังกันแน่ อันนี้คือความคลุมเครือฮะเพราะหนังสือเนี่ยส่งไปถึงทอทเลขลับยี่สิบห้าพฤษภามันทีหลัง เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่เป็นการให้บริษัท C ชนะก่อนที่นายสามารถจะยืนยันหรือไม่ เพราะเรื่องบุคลากรหลักเรื่องวิศวกรต่างๆมันเป็นตำแหน่งสำคัญแล้วมันมีคะแนนเยอะ เห็นไหมฮะแล้วดูถัดไปทีนี้ เนี่ย พอเรื่องร้องกันไปที่คณะกรรมการอุทธรณ์ ปมที่อนุพิจารณาเขาชี้ก็ชี้อย่างที่เล่าท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้ บอกเลยว่าไม่มีการกำหนดการให้คะแนนแต่ละเกณฑ์ย่อยให้ผู้เสนอชื่อให้ผู้เสนอราคาทราบตั้งแต่ต้น ไอ้ที่ดูเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ที่บอกว่าได้คะแนนแถมพิเศษไม่บอกล่วงหน้าด้วย ด้านบุคลากรด้านการเสนอแผนด้านฝึกอารมณ์และประสบการณ์ อนุกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เลยชี้เลยครับว่า เนี่ย ชี้ว่ายังไงนะฮะ ให้คะแนนตามดุลพินิจไม่เป็นไปตามระเบียบไม่เป็นธรรมก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบมีผลอย่างมีนัยยะสำคัญเป็นประเด็นสาระสำคัญแล้วเขาเสนอให้ทอท ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนี้ นี่คณะอนุกรรมการพิจารณาจากหนังสือนี้ บันทึกการประชุมคุณรัชนีอนุกรรมการเลขา เขามีการพิจารณาแล้วหลังจากเป็นเรื่องเป็นราวมีการร้องกันเฮ้ยว่าคณะกรรมการพิจารณาคะแนนเนี่ย มีดุลพินิจให้คะแนนแบบนี้ไม่ประกาศล่วงหน้าว่าเกณฑ์ย่อย นะมีคะแนนพิเศษถ้าได้มาตามเกณฑ์แล้วใช่ว่าจะได้เต็ม ต้องเหนือกว่าเกณฑ์ถึงจะได้เต็มแบบนี้ในรายละเอียดย่อยเนี่ย ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไปตามระเบียบไม่เป็นธรรมก่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบมีผลอย่างมีนัยยะสำคัญเป็นประเด็นสาระสำคัญให้ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น คณะกรรมการอุทธรณ์ก็ไม่ได้ยกเลิก ก็ยังคงให้เดินหน้าต่อ นะผลการประกวดราคาที่สรุปออกมาคือบริษัทดีรายเดิม ได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บริษัท C รายใหม่ได้ เก้าสิบหกจุดสองเจ็ด แล้วรายใหม่นี่จะได้คะแนนเทคนิคนี่ถือว่าเยอะนะเพราะเป็นรายใหม่ไง ไม่มีประสบการณ์การทำระบบอยู่ที่สุวรรณภูมิตรงนั้นเท่ารายเก่าไง แต่ปรากฏว่าได้คะแนนเทคนิค เก้าสิบสี่จุดหกเจ็ด แต่รายเดิมได้ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด เหนือกว่านิดเดียว เพราะอะไร ก็เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีคะแนนพิเศษ นี่นี่ ในที่สุดเมื่อรวมคะแนนแล้วนะทั้งเกณฑ์ทั้งเรื่องราคาและเรื่องเทคนิค C ก็เลยได้คะแนนเยอะกว่าได้เก้าสิบหกเขาก็เลยให้ C ชนะฮะ เห็นไหมแล้วก็มีการร้องเรียนกันตามมารวมไปถึงไปยื่นปปชนะ นี่คือบทสรุปแบบย่อๆแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อมาทีนี้ มันไม่ตรงปกสิทีนี้ มันไม่ตรงปกยังไง ไม่ตรงเจตนาในการให้ประกวดราคาแข่งขันกันยังไงรวมไปถึงงานที่ทำมันไม่ตรงปกยังไง เรื่องนี้สำคัญยังไงเพราะเรื่องนี้มีการร้องไปที่ปปชนะครับ ร้องไปเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วตอนนี้กระบวนการเลขาธิการปปชกำลังตามอยู่ว่าอยู่ที่ไหน รัฐบาลชุดนี้ไปแสดงการต่อต้านการคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องรอปปชฟ้องหรอกปปชชี้หรอก สามารถไปตรวจสอบได้ แล้วเรื่องไม่ตรงปกทีนี้มันเป็นยังไงทีนี้ นะ เดิมทีเดียว บริษัทดีเนี่ย ทำอยู่แล้ว ปฏิบัติการและซ่อมบำรุงระบบสายพานกระเป๋าที่สุวรรณภูมิเนี่ย นะ แล้วพอปลายสัญญาก็เจรจากัน จะเอารายเดิมต่อหรือเปล่านะตกลงราคากันยังไงปรากฏว่าพออยากเปลี่ยนก็บอกว่ารายเดิมเนี่ยราคาแพงเกินที่อนุมัติไว้เพราะฉะนั้นเปิดประมูลใหม่ แต่เปิดประมูลใหม่ทำไปทำมาใช้เกณฑ์ราคาประกอบเกณฑ์อื่นแล้วใช้วิธีการให้คะแนนอย่างที่เล่าไปมีแบบคะแนนพิเศษ แล้วไม่มีการประกาศก่อน ปรากฏว่าหลังประมูลกลายเป็นได้รายใหม่ชนะก็คือบริษัท ซี แต่ราคาที่ได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แพงกว่าเดิมอีก <laughs> ตอนแรกบอกว่าอยากที่จะได้ประกวดราคามันจะได้ราคาที่ ไม่เหมือนเจรจากับรายเดิม แต่ปรากฏว่าประกวดราคาเสร็จ รายใหม่ราคาแพงกว่ารายเดิมอีก แล้วแถมมีประเด็น เรื่องไม่ตรงปกยังไง เดี๋ยวดูถัดไปอีกทีนี้ครับ มีเรื่องร้องเรียนยังไงกันบ้างนะ นี่ระบบลำเลียงสายพานระบบสายพานลำเลียงกระเป๋า มูลค่างาน หนึ่งพันสามร้อย ล้านที่บอก ตอนที่ยื่นข้อเสนอไป นะมีบุคลากรถือว่าเป็น เกณฑ์สำคัญที่จะได้คะแนนนะเพราะว่าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะ ทั้งประสบการณ์แผนงานต่างๆประเด็นนายสามารถ จากการไปตรวจสอบได้ทราบว่านายสามารถไม่ได้ไปทำงานเลยฮะ <laughs> ที่เป็นประเด็นเนี่ย ที่ว่าบอกว่าไม่ยินยอมตอนแรกแล้วตอนหลังบอกว่ายินยอมแล้ว แล้วเป็นหัวหน้าวิศวกรนะตำแหน่ง แล้วทำให้ได้คะแนนเทคนิคจนกระทั่งรายใหม่ชนะ ตกลงตัวนายสามารถเองก็ไม่ได้ไปร่วมงาน อันนี้ทอทตรวจสอบได้เลย ว่าจริงหรือเปล่าแล้วถ้าจริง อ้าวปล่อยได้เลยแบบนี้ นะบุคลากรต่างประเทศหลายตำแหน่งที่มีการเสนอไว้ ที่จนกระทั่งชนะน่ะ ปรากฏว่าก็ไม่ตรงปกอีก นะรายชื่ออย่างน้อยสิบสองตำแหน่งไม่ตรงปก ลองนึกภาพเหมือนเราจ้างทีมฟุตบอลจะมาเตะ จะมาเตะที่เมืองไทยเราจ้างทีมใหญ่ๆทีมดังๆเฮ้ยเรายอมจ่ายเพราะว่าซูเปอร์สตาร์มันจะมา เห็นไหมนักเตะดังมันจะมาแต่ปรากฏว่าพอมาจริงเฮ้ยนักเตะดังมันไม่มาเลย แล้วมันได้ไหมแบบนี้ หรือถ้าเป็นบ้านนอกจ้างหมอลำไปลำ พอนึกว่าพระเอกจะมาแต่พอเวลาจริงมันไม่ให้พระเอกมา อย่างนี้เขาเรียกไม่ตรงปก แล้วมันเป็นจุดที่ทำให้วัดกันตอนประกวดพิจารณาผลการประกวดราคา เขามีการร้องเรียนกันนี่ปปช ไปไล่ดูได้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา ถูกร้องเขาก็เลยส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ คณะกรรมการพิจารณาก็ส่งให้อนุพิจารณาอุทธรณ์ไปพิจารณา อนุเนี่ยเขาก็ชี้อย่างที่ให้เราดูช่วงที่แล้ว อนุชี้ว่า ขัดระเบียบ ไม่เป็นธรรมนะไม่ถูกต้องให้ทอท ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างนี่อนุบอกนะ แต่คณะกรรมการพิจารณา บอกว่าเอ้ย ยกคำร้องโดยไม่ชี้แจงเลยว่าเอ้าเขาทำผิดระเบียบ แล้วทำไมให้ยกคำร้องล่ะ กลับบอกแต่เพียงว่าเฮ้ยต่อให้เขาผิดระเบียบแต่ไปรวมคะแนนแล้วเขาก็ยังชนะ มันใช่ไหมครับ การถูกหรือผิด ถ้าผิดมันก็คือผิดถูกไหมฮะ จริงๆมันถูกหรือมันผิดต้องชี้อนุเขาบอกว่าผิดแต่ไม่ใช่ไปบอกว่าต่อให้ผิดเรื่องนี้ไปรวมคะแนนอื่นเขาก็ยังชนะ มันได้ด้วยเหรอฮะ นี่ ตอนพิจารณากันคณะกรรมการพิจารณาผลประกวดประกวดราคาพอชี้ตัดสินแล้วให้ซีชนะ นะก็มีการไปร้อง ไปร้องก็สิบเก้ามิถุนาหกสามส่งเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์สามสิบกรกฎาคมหกสามอนุเสนอให้ททยกเลิกจัดซื้อจัดจ้างปรากฏว่าคณะกรรมการ บอกว่าข้อร้องเรียนฟังไม่ขึ้นเมื่อหกสิงหาหกสาม ตรงนี้เป็นปมพิรุธคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคา อยากจะให้ไปตรวจสอบดูว่าเป็นใครบ้าง แล้วทำไมถึงทำหน้าที่แบบนี้ฮะ นี่คือปมสำคัญนะในกรณีการจัดซื้อจัดจ้าง ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เจตนาไม่ตรงปกหรือถูกจกตา ขอให้มีการไปตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ในชั้นปปชแล้ว แต่หน่วยงานที่ดูแลโดยตรงสามารถทำได้เลย ยิ่งสนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะมีการจัดซื้อจัดจ้างเร็วๆนี้นะฮะก็คือระบบสายพาน ลำเลียงกระเป๋าที่อาคารแซดวันอาคารใหม่อะ คราวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน จะมีหลักประกันอะไรว่าจะไม่แบบเดิมอีกทีนี้ นั่นคือปมที่เราจะต้องติดตามกันต่อครับ นี่คือรู้ทันคดีโกงวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ